โอ้ เห็ดระโงกอีกแล้วครับ
เขาแนมมึง
เอาเลย เอาเลย โอ้ ครับผม ถูกแน่เลยครับ <laughs> เจ้าของนาปฏิดา
เจ้าของนาเขาเจ้าแนมอยู่
โอ้ เห็ดระโงกเหลืองครับผม มาแต่เห็นแต่ได้ปีนี้
เขาเจ้าหาอยู่นำหนทาง เต็มอยู่
ไป
เด้
เอาบ่ โอ้ มีคนหานำครับ โอ้ ผมเห็นก่อน โอ้ เห็ดระโงกเหลืองครับผม แดดเป็นแดดเด้อพี่น้อง ฮ้อนให้ ใครแต่ลมจักหน่อย นี่สองอัน
แต่กินแต่ นี่จะเอามีดมาหาแต่กระเด็น
ไม่ได้ใส่มีดได้ปะ โอ้ เห็ดระโงกเหลืองพี่น้อง
ไปต่อให้
โอ้ ในการ ในการพี่น้องครับ ใช่ล่ะ โอ้ พี่น้อง ไข่ใหญ่ครับผม
ขี้เก่า
ขี้เก่า มาเอาได้ครับเมื่อวานนี่ มันค่ำก่อนหาบ่พ้อ มื้อนี้มาอีกแล้ว มาพ้อ ยังมาพ้ออยู่ โอ้ ใหญ่กว่าไข่เป็ดเด้พี่น้อง เอา เห็ดระโงกขาวครับ หาลองเคลียร์มาอีกก่อนครับ ดอกน้อยๆพี่น้อง เกือบบ่เห็น น้อยหลาย ระโงกขาวครับ โอ้ แดดให้ได้ครับพี่น้อง ฮึ เหลืองบ่ เห็นเหลืองบ่ โอ้ ไม่ครับพี่น้อง โอ้ เหลืองนะครับ เหลือง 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 โอ้ การระบาดครับ โอ้ มาคือยังมาสู่มื้อคือบ่เห็นเนาะ มันต้องเห็นนี่เด้อครับนี่ เหลืองนี่ เอาแบบเหลืองๆละมื้อนี่ โอ้ ได้การ ได้การพี่น้อง จักดอกครับว่า สี่ห้าดอก หมู่หนึ่ง หมู่ละส่ำนี่แหละครับ ซุมื้อนี่ เป็นไงบุ ที่กี้มันเคยออกได้หลายเด้ ตั้งแต่แม่บ้านผมมาเอานี่แหละ ดับเบิดซุแนวโลด <laughs> ได้ยินเสียงก็ฮู้แล้วว่ามาเอาอีก มาอีกแล้วว่าซั่น สวยงามครับผม แล้วตะกร้าไหมพี่น้องคนเบิ่งกันนะ โอ้ พี่น้องมาที่เด้อครับ เอาว่าสู่เห็ดครับมื้อนี้ พอได้เอานั่นล่ะ สิเต็มตาละมื้อนี้ ครับผม หาไปอีกกันนะ เทื่อมันพ้ออีก เฮ้ยล่ะ โอ้ ครับ อีกดอกหนึ่ง เอาบักไง เหยียบพอซะเนาะ มันหัก ระวังมันหักพี่น้อง โอ้ ดอกงามเลยครับนี่ ดอกบักใหญ่เลย กำลังงาม ตัดตีนมันไว้พร้อมครับพี่น้อง ให้มันเกิดฮารุ่นนะ เทื่อหน้าสิได้กลับมาเอาหม่องเก่า จำหม่องมันไว้
อีกดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ ยังหลงเหลืออยู่เด้อครับ นะ มาซุมื้อเด้อนี่ พวกผมก็มาหม่องเก่านี่แหละ มันหกนะครับ มันเลยบ่เห็น
ดอกงาม งาม
กำลังงาม มันหกมันบ่เห็นบาน ต้องถ่าให้มันบานซะก่อนมันจั่งสิเห็นนะ มันขึ้นมาจากป่านะ มันยังเห็น มันหกโพด เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่ง เคลียร์เบิ่งก่อนพี่น้องผม รอครับพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยครับ โอ้ พอดีเนาะ ดอกซ้ำนี่ ตัดตีนไปนำครับ ให้มันออกปีหน้า สวยงาม สวยงามครับผม อยากอยู่หกจักหน่อยพี่น้อง เฒ่าแล้วพร้อม โอ้ย หมุนหมดแล้ว เอาที่ไหน เฒ่าแล้วพี่น้อง ครับ ดอกหนึ่งครับผม อู้ ดอกใหญ่เลยดอก แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่ดอกเนาะ <laughs> สิเห็นบ่คือหมู่นะพี่น้อง
งาม
งามกว่าหมู่ โอ้ ครับพวกนี้ฝนก็สิตกเด้อครับเดี๋ยวนี้ คือมาล่ะ ไว้ ฟ้าวหาครับ โอ้ ดอกน้อยๆครับ ดอกน้อยเดียว เก็บผักติ้วไปนำครับ เด็ดยอดงามๆพี่น้อง ผักติ้วไปใส่แกงเห็ดครับผม ต้มแซ่บคือหยังนี่ ใช่ละ
ระโงกเหลือง
โงกเหลือง โอ้ พี่น้อง โงกเหลืองครับ
มากิน
กินก็บอก เอาเนี่ย เพิ่นนะ เอาโลด ครับผม อาจจะเป็นสองดอกสุดท้ายครับ ฟ้าเริ่มฮ้องแล้วนะครับ ย้านฟ้าครับช่วงนี้ บ่แฮงอยู่ในป่า บ่มีหม่องหลบหม่องลี้
ลูกมัน
ลูกมันก็มี โอ้ย น้อยก็น้อยครับ ครับผม สองดอกสุดท้ายเนี่ยครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไปเด้อครับพี่น้อง
พี่ มันก็ได้
ถ้ามีพวกผมสิเอาลงให้เบิ่งอีกดอกสุดท้ายมาเบิ่งใหม่ โอ้ ผลงาน ครับผม ผลงานมื้อนี้เต็มตาแล้วครับ มีแต่แบบงามๆมื้อนี้ มีได้ดอกเหลืองพร้อม ซุมื้อมันบ่ได้ดอกเหลือง บานเถาเบิดครับพี่น้อง ครับผมท่านก็ขอจบคลิปไปซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอีกผมจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ มีเวลาเดี๋ยวมา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม